NEXZTER BRIC Superbike สองพันยี่สิบห้า สนาม สาม ออกสตาร์ทครับ เอส บี สาม และ เอส ที สาม ตรงนี้เป็นของ Yamaha Blue Crew ครับแต่หมายเลข สามสิบสาม ตัดในมาที่โค้งหนึ่งชิดไปไปออกมาได้ holeshot ครับ
พันเทพสอนผสมครับ
ทางตรงมาตรงนี้สองคันครับจาก Yamaha Blue Crew ครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของสรัญยูแสนศักดิ์หมายเลขเก้าสิบเก้าและเก้าสิบหกพงษ์พนิษฐ์เกตบรรจงครับ มาดูกันในรอบแรกครับโค้งสาม มีเชียร์โอมพวัตเยอะมากครับ โอมพวัตโอมพวัตหมายเลขห้าสิบแปดครับสำหรับโอมพวัตไปพูดคุยกับน้องครับน้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตครับสำหรับการแข่งขันน้องแบบใส่เต็มที่แน่นอนนะครับเป็นกำลังใจได้ครับสำหรับโอมพวัต นี่ครับ เอฟ ซี ครับโอ้โหมากันเยอะเลยครับทีนี้ ตัดมาให้เห็นตรงนี้ที่โค้งสี่ต่อเนื่องโค้งห้าครับ มีล้มปะเนี่ย มีล้มครับโค้งสี่ครับผม
ของสี่ high speed ครับ
ใช่ครับ ล้มไปเป็นใครไม่รู้ครับ จมครับจมจมบ่อกรวดไปเรียบร้อย
จมจมกรวดใช่ครับ กรวดนั้นกรวดลึกด้วยไม่ต้องขาตั้งลงรถก็ตั้งได้ครับ
โอ้เป็น number ตองสามครับ
เอ้าผู้นำของเราเหรอ้
โอ ไปแล้วครับพันเทพสอนประสมครับอยู่ในบ่อกรวดโค้งสี่เรียบร้อยฮะ
อ้า ว โอ้โหออกตัวก็ดีนะครับแถมเป็นผู้นำด้วย
อือแล้วทีเนี้ยมันจมบ่อกรวดต้องได้เข็นออกมาเลยครับแบบนี้ตัดมาดูเป็นฝั่งของ เก้าเก้า ให้เห็นบ้างแต่อยู่ไกลๆอยู่นะเก้าเก้าสรัญยูแสนศักดิ์
อ้าวล้มของสิบสอง
อีกหนึ่งคันครับ นักแข่งพยายามเอารถขึ้นครับตรงนี้ เอ๊ะเหมือนจะเป็นยามาฮ่าไหม
ครับ
เนี่ยครับยามาฮ่าบูครูครับ เก้าอะไรอ่ะเก้า เก้าครับเก้าสิบเก้าครับ เรียบร้อยแล้วครับยามาฮ่าบูครูไปหนึ่งคันครับตอนนี้เหลือเก้าหกครับพงษ์พนิษฐ์เกตบรรจง
โอ้ qualify ดีด้วยครับ
หลิวเจี้ยนอีครับคนเดียวครับมาจากไหนไม่รู้ครับตรงนี้แต่ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งครับมีทางฝั่งของพงษ์พนุษเอ่อพงษ์พนิษฐ์เกตบรรจง
พยายามจะใช่ครับครับ
ตีคู่มา เดี๋ยวสักหน่อยก็จะมีตัดภาพมาที่อาจารย์เออาจารย์เอต้องคิดท่าแล้วตอนอาจารย์เอต้องคิดท่าแล้วต้องยังไงดีนะครับ
ค่ะ จะบอกใจเอก่อนว่ากล้องมุมเสยนะครับ
ต้องมุมเสยครับอาจารย์เอ
ครับ
<laughs> มาที่โค้งสิบสองครับพุ่งทะยานมาเห็นในจอภาพเป็นรถหมายเลขเก้าสิบเอ็ดครับประวุฒิสุขสากลอ้าว ยังไงครับ เลี้ยวไม่เข้าครับทีนี้บานออกมาเฉยเลยครับ นักแข่งจากไทเปตามมาด้วยพรหมนิตเกตบรรจง นี่คือเก้าสิบเอ็ดครับพงษ์พวุฒิ ประวุฒิสุขสากล
ใช่ครับพูดปุ๊บหลุดปั๊บเลยนะครับ
ตัดหมายเห็นตรงนี้สำหรับหมายเลขเก้าหนึ่งหนึ่งครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง นี่เป็นธีรพงษ์ขยันขาย เดี๋ยวทีมงานหามาให้นะเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวได้เห็นน้องโอมแน่นอนนะครับเก้าหกพี่ปอนสู้ๆโอ้ยเนี่ยต้องบอกว่ากองเชียร์ กองเชียร์ของเอ่อพี่บูลเนี่ย ตีคู่กันมาด้วยกันครับ ในคอมเมนต์เนี่ยตีคู่มากับโอมพวัตเลยโอ้โห ของ เอส บี สาม อยู่อันดับห้าเลยนะฮะ นี่ครับ ซี จี ขึ้นมาให้ดูแล้วนะครับสำหรับสต็อกจะเป็นสีฟ้าครับ เอส บี สาม จะเป็นสีส้ม
บูมพิภพกับโอมพวัตโอมพวัตแซงบูมพิภพมาได้แล้วครับ
จริงเหรอ
ครับผม
โอ้โหอ่ะแล้วไปดูกันครับตรงนี้นี่ครับสำหรับโอมพวัตครับจาก ที เอ็น พี ครับ นี่ครับคันนี้ครับดูลีลาการเข้าโค้งของโอมพวัตครับที่ โค้งสามครับอยู่เทิร์นตรงนี้โค้งสาม โอ้ดูทรงดีนะ
ส่งดีครับ
ดูครับอาจจะแบนแบนยังไม่พอนี่เป็นครั้งแรกครับแต่ตัวศอกมีโอกาสจะเช็ดพื้นแล้วครับเมื่อกี้ใกล้แล้วนะฮะ นี่ครับและข้างๆกันนั่นคือบูลพิภพแซ่ลิมครับโอ้โหเอาเลยไว้ตีคู่กันมา
เออกองเชียร์เยอะทั้งคู่
นี่ครับโอมพวัตโอ้โหดูขี่ดีนะ
ใช่ครับ smooth ด้วยครับดูครับดูท่าครับ
เออดูแบบ เออไม่น่าเชื่อนี่คือขับครั้งแรกครับ มาตัดมาตรงนี้ที่หมายเลขเก้าสิบหกครับสำหรับผู้นำแซงขึ้นมาแล้วครับสำหรับพงษ์พนิชเกตบรรจงแซง หลิวเจี้ยนหยี่ครับขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งครับนี่คือหมายเลขสามครับ
ครับผม
ทางตรงหล่นไปอยู่อันดับสอง ทั้งหมดคือ เอส บี สาม ครับ หนึ่ง สอง สามนี่ เอส บี มาเป็นแบบมาครบ
ดูภาพช้า
ดูจังหวะที่รีเพย์ที่โดนแซงครับโค้งสิบสอง
โอ้ เข้าลึกๆพี่
อ๋อนี่เหมือน เขาตั้งเขาตั้งหลักหลักมาดีกว่า
ใช่ครับ
สำหรับพงษ์พนิชเกตบรรจง อ่านี่ครับขึ้น ซี จี มาให้ดูหน่อยครับแกขับรถมาเองจากกรุงเทพมหานคร
ครับผมใช่ครับ
นะครับนี่คือเจ้าของอู่ใช่ปะ
ใช่ครับ
ซ่อม Mercedes-Benz สำหรับ บูลพิภพแซ่ลิมครับขับขี่ปลอดภัยแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ
มาที่กลุ่มผู้นำกันหรือเปล่าครับน่าจะใช่ครับหมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่อยู่ในอันดับที่สามคุณนชระ
ครับผม
สำหรับสมบัติโพธาริน เอส ที นี่คือเป็นรถโรงงานนะฮะ ส่วนใน เอส บี Superbike นี่ Modify ได้
ใช่ครับ
เต็มที่เลยครับ
แต่ห้ามซีซีเกินนะพี่
ใช่ ส่วนสต็อกสามเป็นประวุฒิสุขสากลอันดับหนึ่งอันดับสองเป็นเว่ยเหวินห่วง ห่วง
ครับผม
เว่ยเหวินห่วงครับ โอ้แล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นรณชัยใจยาครับโอ้ตามนี้เลยเนาะมาเป็นกลุ่มพอดีเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ได้เห็นในจอภาพครับสำหรับ เก้าหนึ่งหนึ่ง ที เอ็น พี ก็ต้องมาเชียร์ในรุ่นนี้ก็ต้องเป็นเนี่ยครับโอมพวัตนี่แหละครับ
ใช่ครับ
มาที่โค้งสิบสองครับตัดไม้เห็นครับหมายเลขเก้าหนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ ที เอ็น พี มีคันเดียวครับในรุ่นนี้
คนคันเดียวใช่ครับ ดูจังหวะนี้ เจ็ดสิบแปดนั้นเป็นทางฝั่งของ
เจ็ดสิบเก้าครับพี่
ต่อเจ็ดเก้าขออภัย
รณชัยใจยาครับ โดนทางด้านเก้าหนึ่งหนึ่งอย่างธีรพงษ์ขยันขายครับ
อืม ขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับนะครับ นี่ครับสำหรับ ดาราหนุ่มรูปหล่อครับ โอมภวัตต้องบอกว่าน้องมีความสามารถด้วยนะดูขับแบบนี้ขับไม่ขี้เหร่นะครับคุณผู้ชม
ครับ
โอ้โหนี่ถือว่าขี่ดีเลยครับ
สะสมประสบการณ์เพิ่มอีกนิดนึงครับ รู้ว่าโค้งไหนใช้เกียร์อะไรให้แม่นเกียร์กว่านี้ผมว่าผลงานดีกว่านี้แน่นอนครับ
ตอนนี้ในแทร็กเหลือรถอยู่สิบแปดคัน
จตุพลคงสุรัตน์โดนไปหนึ่งคันครับเว่ยเหวินหวง
กลุ่มผู้นำตอนนี้ผู้นำอยู่ที่เนี่ยครับเห็นอยู่คันเดียวโดดๆครับที่โค้งห้าต่อเนื่องโค้งหก
ครับผม ฉีกทางด้านของอันดับที่สองอย่างหมายเลขสามอย่างหลิวเชียนหยูไปเป็น สี่จุดห้า วินาทีแล้วนะครับ แต่ว่าที่ลุ้นกันหนักก็คือนี่แหละครับ อันดับที่สี่ overall ห้า overall และหก overall ครับเจ็ด overall ด้วยครับ ติดกันเลยครับ สิบหก สิบหกสิบหกสิบหก
อืม
เพราะคือลุ้นโพเดียมของ Super Stock เลยพี่
ใช่ครับ
นี่ครับ
สถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่า
ครับ
เอส บี สาม ที่มาแทรกตัวอยู่ เอส ที สาม เนี่ยก็คือ สองรอบสุดท้ายครับคุณผู้ชม ถัดมาเห็นตรงนี้ ของหมายเลขยี่สิบสี่ครับนี่คือวิชิตพงษ์อรุณเรืองโชคครับแล้วคือทีเนี้ยห่างกันอยู่กับอันดับที่ห่างจากสมบัติโพธารินอยู่สี่วินาที
ครับ
น่าจะตามยากหน่อยครับ
ทัน
ส่วนคนนี้หมายเลขเจ็ดสิบสองในจอภาพครับสำหรับเว่ยเหวินหวง นักแข่งจากจีนครับอยู่อันดับที่หนึ่งของคลาสสต็อกสามครับ เอส ที สาม โอ้โหแบบนี้ จานเอไปเจอผมที่โพเดียมโอ้หลายรอบแล้วนะเนี่ย รุ่นนี้ต้องไปอีกครับพร้อมด้วยทีมงานตัดมาที่หมายเลขสามสิบครับ ส่วนนี้คือผู้นำครับหมายเลขเก้าสิบหกพงษ์พนิษฐ์เกตบรรจง
โอ้โหขี่ดีครับ
อยู่ที่โค้งสิบสองครับกำลังจะรับป้าย last lap ครับรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์อันดับหนึ่ง สอง สาม overall ครับโดยเป็นของ เอส บี สาม เนี่ยห่างกันเยอะนะครับหนึ่งมาสองห่างกัน สามจุดหนึ่ง วิสองมาสามห่างหกวิครับเพราะฉะนั้นสบายๆเลยหนึ่ง สอง สามนี้ ไม่มีโอกาสที่จะแซงกันแน่นอนครับนี่ครับกลุ่มนี้แหละครับ
ใช่ครับจตุพล โดนแซงไปแล้วอีกหนึ่งคัน
นี่ครับคนนี้ที่นำมาอยู่นี่ครับมันมี เอส บี ที่แบบขั้นอยู่หนึ่งคน
แต่มีหล่นไปนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้รณชัยขึ้นมาติดเว่ยเหวินแล้วครับ
หล่นไหมครับป่ะ อ่าครับดูครับตรงนี้ หมายเลขสามสิบนี่คือจตุพลคงสุรัตน์นี่เป็น เอส บี คันเดียวที่มาแทรกกลางอยู่ตรงนี้ อ้าวมีล้มครับ
ใครเอ่ย
สามสิบหกเหรอ อุ้ย เหมือนไปปีนเป็กแล้วมา ตรงนั้นมิซาโน่ curve หรือเปล่าไม่รู้ครับ
ซาดิมาวาร่าครับจากเมียนมา
มาแล้วครับคนเดียวเหงาเหงาครับสำหรับพงษ์พนิษฐ์เกตบรรจงที่โค้งสิบสอง ยี่สิบห้าคะแนนกำลังจะมาครับใน race นี้ แล้วก็ผ่าน checkered flag จบด้วย winner podium ครับพงษ์พนิษฐ์เกตบรรจง ส่วนเนี้ยครับมาดู เอส ที ครับว่าหนึ่ง สอง สามจะเป็นยังไง โอ้ห่างครับ และประวุฒิสุขสากลจบอันดับที่สามครับ สักครู่หนึ่งไปฟังสัมภาษณ์ครับแล้วก็
The earth below is shaking, a thunder in the air. Each flying second fuels the will of strength beyond compare. The checkered flag is waving, a beacon in our sight. Gotta seize this chance, let our aspirations take flight. B R I C. Anyone can rise. B R I C. Everyone can fight. B R I C. Every time we ride. B R I C. Let's roll. Let's roll.